สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ วันนี้ก็ผมกับเอ็กกับต้าสองคนอัดร่วมกันไปก่อน
ครับ
เนื่องจากเอสยังคงติดธุระยาวอยู่นะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะกลับมาที่เรื่องของวัตถุมงคลกันบ้างนะครับ ซึ่ง เรื่องนึงที่มีคน inbox มาถามผมถือว่าบ่อยมากเหมือนกันเดือนอย่างน้อยเดือนนึงต้องมีสักครั้งหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็คือเรื่องของความเชื่อที่ว่า วัตถุมงคล หรือเหรียญหรือตะกรุด ถ้าเป็นเนื้อตะกั่วจะขลังที่สุดจริงไหม
เอออันนี้ก็น่าสนใจ
ต้าเคยได้ยินเรื่องนี้
ครับ เพราะว่ามัน หลายหลายคนที่เก็บสะสมมันจะมีความคิดอยู่อย่างหนึ่งคือว่ารุ่นไหนที่มัน เป็นรุ่นที่ ศักดิ์สิทธิ์และมีประสบการณ์ที่สุด แล้วบางครั้งก็จะอย่างผมเองอ่ะจะฝังใจว่าเป็นเนื้อผงพระที่เป็นเนื้อผงเพราะว่า handmade นะฮะ ส่วนถ้าเป็นเหรียญนี่ก็ยังมีความคล้อยตามว่า เหรียญเนื้อตะกั่วเพราะว่าจะมีความเหมือนแบบ เขาเรียกว่าจะมีเหรียญลองพิมพ์ใช่ไหมฮะทดลองการปั๊มจะใช้เนื้อตะกั่วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความเชื่อผมก็เลยไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันจริงหรือเป็นความคิดไปเองหรือว่ามันคือเหรียญเนื้อไหนที่ศักดิ์สิทธิ์สุดนะครับ อืม
โอเค ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าที่เขาชอบบอกว่าเหรียญเนื้อตะกั่วขลังที่สุดเนี่ยจริงๆคือมันเกิดจากการที่เขาเคยไปคุยกับครูบาอาจารย์ที่เสกพระ แต่เขาเข้าใจไม่หมด คือเวลาที่ครูบาอาจารย์ท่านเสกพระเนี่ย การเสกพระมันก็เกิดการบรรจุพลังงานอย่างหนึ่ง ทีนี้ อะไรที่มันมีลักษณะ นำไฟฟ้าหรือมีลักษณะ มีเนื้อที่ค่อนข้างนิ่มเนี่ย การเอาพลังงานใส่มันจะง่าย เพราะฉะนั้นตะกั่วเนี่ยมันนิ่ม มันจึงทำให้ตะกั่วเนี่ยเป็น เนื้อที่เสกง่าย ตะกั่วก็ดี เงินก็ดี ทองคำก็ดีที่เนื้อค่อนข้างนิ่มเนี่ย จะเสกได้ง่ายกว่าเนื้ออื่นๆที่แบบทองเหลืองทองแดงอะไรที่มันแข็งๆหน่อย แต่ทีนี้เราก็ต้องมา
เอ้ยนี่มันเป็นความเชื่อหรือว่ายังไงครับ
อันนี้เป็นเรื่องจริงต้า คือ
อ้าวถ้าอย่างนี้
มันเป็นเรื่อง
เป็นพระผงก็ง่ายกว่าเหรียญสิครับเพราะว่านิ่มกว่า
ใช่ คือพระผงเนี่ยมันได้อีกส่วนหนึ่งด้วย คือส่วนใหญ่ตัวผงมันมีมวลสารจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นบางทีในตัวมันเองก็ดีอยู่แล้ว
อืมครับ
อย่างถ้าเป็นพระผง เป็นผ้ายัน เป็นอะไรพวกนี้ก็เสกได้ไม่ยาก แต่ทีนี้
คืออันเนี้ยผมมีความเชื่อนิดนึงนะครับผมอะมีความเชื่ออันนี้ส่วนตัวนะฮะไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่าก็คือ ถ้าเป็นตระกูลเหรียญนะผมจะรู้สึกว่าพระเหรียญเนื้อทองแดง จะศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเพราะว่า พระเกจิท่านจะเป็นเนื้อที่น่าจะราคาไม่แพงที่สุดอะครับเพื่อจะให้ชาวบ้านชาวช่องได้ใช้เยอะๆผมก็เลยรู้สึกอย่างนี้ส่วนเนื้อเงินเนื้อ ทองคำอย่างเงี้ยกลับรู้สึกว่า มันเหมือนห่างเหิน มันเหมือนเป็นของสะสมอะไรเงี้ยผมก็จะเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะความศักดิ์สิทธิ์ต่างกันอันนี้อาจารย์รอบทิศช่วยบอกเล่าให้หน่อยครับ
จริงๆต้องบอกว่าเท่ากันทุกเนื้อ
อืม
เท่ากันทุกเนื้อเพราะเวลาเสกท่านก็เสกลงไปทั้งหมดมันก็ต้องวางอยู่ด้วยกันอยู่แล้วทองคำเงินตะกั่วทองแดงทองเหลือง เพียงแต่ว่าที่ทองแดงทำไมรู้สึกเหมือนมีประสบการณ์เยอะเพราะทองแดงสร้างเยอะกว่าเนื้ออื่น เพราะฉะนั้นคนไปห้อยเยอะกว่าโอกาสที่คนไปห้อยแล้วจะโดนตีโดนฟันโดนอะไรต่างๆมันเยอะในขณะที่คนห้อยเนื้อทองคำเนี่ยบางทีรุ่นนึงสร้างไม่ถึง10เหรียญเนี่ยและคนพวกนี้ส่วนใหญ่ก็มีอันจะกินมีอะไรค่อนข้างปลอดภัยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเจออุบัติเหตุอะไรพิสดารมันก็ไม่ค่อยมี
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคนรู้สึกว่าเนื้อทองแดงเนื้ออะไรพวกนี้มันมีประสบการณ์เยอะกว่าจริงๆคือเวลาเสกคือเราเสกเท่ากันทั้งหมด ส่วนตะกั่วพวกนี้ทองคำเงินพวกนี้จะเสกเข้าง่ายกว่านิดนึงเพราะเนื้อมันนิ่มกว่าแต่ถามว่าเรานึกภาพให้กว้างขึ้นไปหน่อยว่าเกจิอาจารย์ที่ท่านมาเสกเนี่ย
อืม ครับ
ท่านมีพลังจิต ไม่ได้กระจอกขนาดนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นต่อให้เป็นเนื้อทองแดงทองเหลืองหรือแม้แต่เป็นหิน ท่านก็เสกเข้าไปได้ เพราะมันเป็นเรื่องของพลังจิตมันเป็นเรื่องของการน้อมบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาซึ่งอัปปมาโนพุทโธอยู่แล้วคือบารมีของพระท่านไม่มีประมาณเพราะฉะนั้น
อืม
แค่ทองคำแค่ตะกั่วหรือแม้แต่ก้อนหินแข็งๆมันก็ทะลุมันก็ผ่านเข้าไปได้ทั้งสิ้นมันอยู่ที่คนเสกให้เป็นเพียงแต่ว่าตะกั่วเสกง่ายกว่าเฉยๆคนก็เลยไปเข้าใจแค่ตรงนี้แล้วเลยบอกว่าเนื้อตะกั่วศักดิ์สิทธิ์ที่สุดซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ จริงๆศักดิ์สิทธิ์เท่ากันทุกเนื้อแล้วถ้าเป็นโดยส่วนตัวโดยผมเองเนี่ยผมจะไม่ค่อยเก็บเนื้อตะกั่ว เพราะว่าเนื้อมันนิ่มเพราะฉะนั้นต้าเขานึกออกเวลาเรารักษาเนื้อพระมันจะยากอ่ะจมูกพระนี่โดนนิดเดียวก็บี้แล้วอะไรเงี้ยตะกั่วถ้าทำเป็นตะกรุดปุ๊บไปชนอะไรหน่อยก็บี้แล้วมันจะพังง่าย
อืม
เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมก็จะชอบพวกเนื้อทองแดง
ครับ
มันจะแข็งหน่อยยังพอจานได้ แล้วก็เนื้อแข็งแรงดีหน่อยส่วนถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ยมันจะจานค่อนข้างยากเพราะทองเหลืองมันจะแข็งกว่าแต่ว่ามันก็คงทนดีแต่ว่ามันจะหมอง เวลาหมองมันจะดูคล้ำๆทองแดงเวลาหมองมันจะดูคลาสสิกกว่ามันดูเป็นแดงๆดำๆมันสวยกว่า เนื้อเงินก็โอเคเนื้อเงินมันก็จะนิ่มแต่ว่าก็แข็งแรงดีกว่าตะกั่วยังพอรักษาได้ แต่จะมีเนื้อนึง
คือ ครับ
ต้าที่เสกยากจริง คือเนื้อพลาสติก
อืมเอ๊ะแปลกดี
พวก เนื้อพลาสติกเนื้อเรซินเนี่ยเสกยากกว่าเนื้ออื่น คือในฐานะที่ผมทำวัตถุมงคลนั่งเสกทำพระมาหลายรุ่นเนี่ย
ครับ
จะรู้ได้คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะเหตุใดนะอันนี้คือเราก็มันจะอธิบายในเชิงวิทยาศาสตร์มันก็ไม่ใช่วิทยาศาสตร์
ครับ เออผมอะอยากจะรู้ว่าเมื่อกี้พอดีมันมีเรื่องเนี้ยก็อยากจะรู้ว่า ไอ้ความว่าเสกง่ายเสกยากเนี่ยความรู้สึกของคนที่สมมุติว่า พระอาจารย์เกจิหรืออาจารย์รอบทิศมีประสบการณ์ในการเสกเนี่ย มันเป็นความรู้สึกยังไงฮะไอ้ความแบบง่ายยากปั๊มแล้วมันเหมือนคล้ายๆความรู้สึกปั๊มของแล้วมันไม่ติด
มัน
หรือเปล่าครับ
คือเวลาเสกคือมันเราจะต้องเห็นว่าในเนื้อพระในองค์พระสมมุติว่าเราเสกเหรียญเนี่ย สมมุติว่าเราเสกเหรียญอันนึงเนี่ย เราเห็นพลังงานในนั้น ช้าหรือเร็วแค่ไหน
ครับ
แล้วก็เราเห็นมันสว่างเต็มแค่ไหน อะไรประมาณนี้บางเนื้อ
คล้ายๆประจุแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ประมาณนั้นแต่จิตมันไวกว่านั้นเยอะเพราะฉะนั้นบางครั้ง
อ๋อ
บางอันถ้าเกิดแบบพิธีดีมวลสารดีบางครั้งแค่เรานึกจะเสกก็เต็มแล้วอะคือครูบาอาจารย์ที่มาทำให้แล้วแต่บางเนื้อเนี่ยโอ้โหเสกแล้วเสกอีกมันก็ยังไม่ค่อยเข้าก็มี
ครับ มันเป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะเนื้อนิ่มกับเหลือมันหรือว่า
โดยเฉพาะเนื้อ คือ
เนื้อแข็งหรือว่าจิตหรือว่าอะไรครับ
ในเรื่องของเนื้อมีส่วนบ้างแต่ถือว่าน้อยนะถือว่าน้อย
ครับ
ส่วนใหญ่ที่เสกยากเสกไม่เข้าคือหนึ่ง วาระในการทำยังไม่ถึงพร้อม
อืม
อย่างเช่นว่า มันยังไม่ถึงจังหวะวาระที่จะทำของบางอย่างออกมาแล้วเราไปเร่งทำออกมาก่อนเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ค่อยช่วยมันก็จะเสกยากหน่อย
ครับ
หรือว่าถ้าเราไม่ได้มีครูบาอาจารย์ที่เรียนด้านนั้นมาจริงๆหรือจิตเราไม่ดีการเสกมันก็จะยากหน่อยอย่างสมมุติว่าผมไม่เคยเรียนวิชาทำวัวธนูมาก่อนแล้วอยู่ดีก็จะมาเสกวัวธนูเองเนี้ยเราไม่มีครูบาอาจารย์มาช่วยก่อนเนี่ยเราไม่มีแรงครูนำมันเหมือนสว่านที่ไม่มีหัวเจาะนำทางก่อนมันจะเข้ายาก แต่ถ้าเรามีแรงครูนำได้เรียนวิชานั้นวิชานี้มาก่อนปุ๊บ บางทีแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเราบอก เรียนมาแล้วหลวงพ่ออย่าให้เสียชื่อนะผมเรียนกับหลวงพ่อมาอย่างเงี้ยบางทีก็เข้าแล้ว คือท่านเจาะนำให้ก่อนเลยก็จะช่วยได้
แล้วเนื้ออาการเวลาเสกแล้วมันไม่เข้าหรือเข้าง่ายเนี่ย มันรู้สึกได้เลยเปล่าครับคล้ายๆอารมณ์แบบ เหมือนเราเอาอันนี้เปรียบเทียบเฉยๆนะครับเช่นแบบ เหรียญชุบลงไปในสีแล้วมันติดหรือไม่ติดเนื้อนี้ติดอารมณ์แบบนั้นหรือเปล่าครับ
มันจะเหมือนมันก็คล้ายๆแบบนั้นแต่คือเราจะกำหนดดูในเหรียญในวัตถุนั้นได้ว่ามันสว่างแค่ไหนหรือว่ามันมีอะไรเข้าไปแล้วบ้างมียันอะไรเข้าไปแล้วบ้างมีเทวดามาประจำหรือยังมีความสว่างมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามันเต็มหรือยังบางทีเราก็จะพอมันเต็มแล้วเนี่ยคือมันจะเหมือนกับเราผลักลงไปในที่ที่มันแข็งมากมันจะกระเด้งออกหมด
ครับ อ๋อครับ
อย่างเงี้ยเราจะเริ่มรู้แล้วเฮ้ยอันนี้เต็มแล้วมันเอาอะไรเข้าไปเติมไม่ได้แล้ว
ซึ่งพลาสติกนั่นเป็นมีผลนะครับพลาสติกเรซิน
เราก็ พลาสติกเนี่ยมีผลบ้างคือไม่รู้ว่าด้วยเหตุอะไรแต่ว่า เวลาเสกมันจะแฉลบ
ฮะ
แต่ค่อนข้างแฉลบ แบบมันอัดเข้าไปทีเดียวจบไม่ค่อยได้เหมือนโลหะหรือผงทั่วๆ
นั่นแสดงว่าการเนื้อเนี่ยมันก็มีผลกับการเสกเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีผลบ้างแต่ไม่เยอะนะแต่ไม่เยอะเพราะว่าพอเราอธิษฐานสักพักหนึ่งก็เข้าเต็มอยู่ดีนั่นแหละ
ครับ ครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะใช้เวลานานกว่าพวกเนื้อทั่วๆไปนิดนึง คนที่จะเสกพระเนื้อพลาสติกเนี่ยอย่างที่เราเมื่อกี้เราพูดเรื่องหลวงพ่อภาษีเนี่ยต้องระดับอย่างนั้นเลยอ่ะคือถึงจะเสกง่ายๆ
อืม
อาจจะด้วยความว่าเนื้อพลาสติกครูบาอาจารย์ท่านมองว่ามันไม่คงทน
ครับ
เพราะเวลาสร้างพระท่านก็อยากจะให้คนเก็บไว้ใช้ได้นานให้มันแข็งแรงให้มันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนื้อพวกนี้พอมันไม่คงทนท่านก็อาจจะไม่ค่อยทำ หรือว่าในสมัยโบราณท่านไม่ค่อยคุ้นกับเนื้อประเภทนี้
ครับ
ทำให้
อืม
ไม่เหมือนพวกโลหะอื่นๆหรือผงซึ่งท่านทำกันมาเป็นร้อยเป็นพันปีท่านเห็นท่านก็รู้แล้ว
ครับ
พอเนื้อประเภทใหม่ๆมาบางทีก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่มันก็ไม่ได้นานมากนะแต่ว่าอันนี้คืออธิบายในเชิงละเอียดว่ามีผลบ้างนิดหน่อยเหมือนกันคือมันจะแฉลบกว่าหน่อยนึงแต่ถึงเวลาพอทำสักพักมันก็เต็มเหมือนกันก็ไม่มีปัญหา
ครับ แล้วเนื้อไม้ล่ะครับ เนื้อไม้เป็นยังไง
เนื้อไม้ก็โอเคนะก็ไม่มีอะไรอย่างพวกไม้ที่เอามาทำประคำพวกกะลาพวกอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างผมทำกะลาตาเดียวตอนนี้อยู่ก็เสกได้ก็ไม่มีปัญหาแถมเนื้อไม้บางอันเนี่ยบางทีเต็มง่ายเพราะว่าไม้บางตัวเนี่ยเขามี ลูกเทวดาตามมา
อืม
เวลาเราไปเอากะลาตาเดียวมาเสกเนี่ยกะลาตาเดียวมันมีคุณในตัวอยู่แล้วหรือไปเอาพวกไม้ตะเคียนไม้อะไรที่เขามีเทวดาบางทีถ้าไม่ต้องเสกเลยเราแค่คุยกับเขาว่าดูแลอันนี้หน่อยก็ใช้ได้เลย
ครับ ทีเนี้ยอย่างปัจจุบันเนี้ยมันมีเนื้ออยู่ตัวหนึ่งไทเทเนียม
ก็มี
พวกแบบนี้เคยลองแบบ
เออ
มันมีประสบการณ์เรื่องเสกไหมครับ
ยังไม่เคยลองเหมือนกันแ
เนื้อไทเทเนียม
ต่ก็ไม่น่ามีปัญหาคือ ด้วยความที่เป็นอัปปมาโนพุทโธอ่ะคือเราใช้กำลังพระท่านเสกให้มันไม่มีอะไรที่ทะลุทะลวงไม่ได้ต่อให้เป็นโลหะที่ป้องกันรังสีปรมาณูก็ยังทะลุได้
ครับ
เพราะฉะนั้นคือมันเข้าได้หมด มันเข้าได้หมดเพียงแต่ว่าใช้เวลามากน้อยหรือวิธีการต่างกันนิดหน่อยคือเพราะฉะนั้นเราต้องปรับความเข้าใจก่อนว่าทุกเนื้อถ้าเสกศักดิ์สิทธิ์เท่ากันหมด
ครับ
มันอยู่ที่คนเสกว่าเสกเป็นไหมถ้าน้อมบารมีพระมาจะเนื้อพลาสติกเนื้อไม้เนื้อไทเทเนียมหรือเนื้อตะกั่วเนื้อทองแดงทองเหลืองก็ศักดิ์สิทธิ์เท่ากันหมด เพียงแต่ว่าความแตกต่าง
แล้วเนื้
มันอยู่ที่การใช้งาน
อไหนต้องห้ามมีไหมครับเนื้อต้องห้ามเสกไม่ควรจะใช้เนื้อแบบนี้เสก มันมี แบบนี้ไหมครับ
เออ จริงๆมันก็
สิ่งต้องห้าม เสกไม่ติด
จริงๆมันก็ได้หมดนะเพราะขนาดพวกใบไม้พวกกระดาษเขาก็เอามาเสกใช้กันได้นะ
ครับ
ขนาดของที่มันไม่คงทนขนาดนั้นถ้าจะต้องห้ามก็อาจจะต้องพูดไปในเชิงของที่เป็นพลังงานด้านไม่ดีมากกว่า
อืม
อย่างเช่นไปเอาไอ้พวกกระดูก คนตายไปเอาน้ำมันพรายซึ่งถามว่ามันเสกได้ไหมมันได้แต่ว่ามันเป็นของมีพลังงานไม่ดีอยู่ในนั้น
ครับ
ถ้าเราเอามาเสก เอามาใช้ในทางที่ดีเราต้องล้างพลังงานนั้นก่อนมันเสียเวลาเยอะ ต้องล้างพลังงานให้พระท่านล้างพลังงานที่มันตกค้างที่ไม่ดีก่อนแล้วเราค่อยลงพื้นใหม่ก็เหมือนสร้างบ้านอ่ะคือถ้าที่พร้อมแล้วเราเอาบ้านตั้งตูมเดียวมันก็เสร็จ แต่ถ้าเกิดที่มันเป็นหลุมเป็นบ่อเราต้องมาเคลียร์พื้นที่ก่อนก็จะยากขึ้นไปอีกหน่อย
แล้วปัจจุบันเนี้ยมันมีเหรียญแบบ ในโลกโซเชียลที่แบบเป็นเหรียญ เขาเรียกอะไรนะเป็นแบบที่เขามีอยู่ในโซเชียลครับ อย่างพวกเนี้ยเราสามารถ เขาสามารถเสกแล้วมันศักดิ์สิทธิ์ได้ไหมครับอันนี้ผมคิดแบบสุดโต่งแบบ advance มาก เหรียญในคริปโตโซเชียลอะไรพวกเนี้ย
อ่า
หรืออะไรสักอย่างที่แบบเป็นเหรียญพระนะครับพระ
อ่า เคยเห็นอยู่เดี๋ยวนี้มันมีเหรียญพระแล้วก็มีบางคนเขาทำเป็น NFT แล้วก็เอามาห้อยเป็นดิจิตอลอะไรพวกเนี้ย
ครับไอ้อย่างเงี้ยมันช่วยได้จริงหรือเปล่าครับหรือปลุกเสกกันยังไง
พวกนี้ก็ พวกนี้ก็ต้องบอกว่ามันเสกไม่ได้
เขาจะปลุกเสกกันยังไง
มันเสกไม่ได้เพราะว่าการเสกเนี่ยมันต้องมีรูปและนาม
ครับ
เนี้ยไอ้นามเนี่ยมันเสกเข้าไปแล้วแต่ไอ้รูปดิจิตอลเนี่ยมันไม่ได้คงที่ แค่เราปิดเครื่องมันก็ดับไปแล้วอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เปิดติดติดดับดับแล้วก็มันเป็นกระแสไฟฟ้ามันก็เลยการเสกเนี่ย มันก็อาจจะใช้ได้ยากแต่ถามว่าสมมุติว่าถ้าผมเอาพระองค์นึงมา เป็นมือถือแล้วก็ตรงนี้เปิดรูปพระ แล้วห้อยจะศักดิ์สิทธิ์ไหมอันนี้ทำได้
ครับ อืม อืม
เพราะว่า มันเกิดจากที่สมมุติว่าเรามองภาพพระที่อยู่ในมือถือที่ห้อยอยู่เนี่ยแล้วเราระลึกถึงสมมติเห็นหลวงปู่ดู เราระลึกถึงหลวงปู่ดูคราวนี้พลังงานท่านไม่ได้ผ่านตรงนี้มันผ่านที่จิตเราแหละ
อืม
โดยมีอันนี้เป็นสื่อเพราะฉะนั้นพอเรานึกถึงท่านพลังงานผ่านมาที่ธาตุเราโดยตรงก็คุ้มครองเราได้เลย
ครับ
คือใช้ พระเครื่อง NFT เป็นสื่อในการน้อมพลังพระได้แต่ตัวเขาเองอ่ะไม่ได้มีพลังงานโดยตรง
ครับเป็นเหมือนเครื่องระลึกถึง
ต้องบอก เป็นเครื่องดึง
ใช่ไหมครับ
ได้แต่ว่าตัวไม่ได้มีพลังงานโดยตรง
ทีเนี้ยพอพูดถึงเรื่องพระเครื่องผมก็เลยจะมี คำถามที่ น่าจะหลายๆคนอยากจะรู้จริงๆก็คือพวกวาระการเสกหรือว่า สมมุติในกรณีที่ว่าพระเครื่องอันเนี้ยอยู่ใกล้พระเกจิตอนที่เสก กับพระเครื่องที่อยู่ห่างๆ ความรู้สึกจะรู้สึกว่าสมมุติวางอยู่อย่างในจะมีสายสิญจน์ใช่ไหมครับวางอยู่แปะๆหรือพระอาจารย์เอามือแปะไปที่ลังนั้น ลังนั้นจะศักดิ์สิทธิ์ส่วนลังที่อยู่นอกๆเลย อยู่ห่างๆหรือไกลเนี่ย ความเชื่อจะรู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนี้พลังอาจจะห่างเหมือนคล้ายๆแบบโดนแสงอะมันจะห่างกัน ความเกรียมหรือความอะไรก็จะห่างกันหรือบางอันที่มีเขาเรียกว่าเป็นเหรียญล็อตที่ สร้างมาแต่ว่าอาจจะอยู่ที่บ้านไม่ทันวาระเหมือนกับว่าเก็บอยู่ ในบ้านแต่ว่าไม่ได้เอามาวางในพิธีพวกเนี้ย ความศักดิ์สิทธิ์มันพลังงานมันจะต่างกันขนาดไหนครับ
อยู่ที่คนเสกว่าเขากำหนดขอบเขตแค่ไหนเพราะคนเสกเนี่ยเขาก็จะกำหนดเวลาอธิษฐานนะว่าเขาจะเสกอะไรเสกเฉพาะตรงหน้าหรือว่าเสกทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณวัดทั้งหมดเสกทั้งหมดที่สายสิญจน์เชื่อมไปถึงหรือถ้าเกิดคนที่เก่งๆเนี่ย เขาเสกย้อนหลังไปถึงรุ่นเก่าๆด้วย
อืม
ว่าเสกรุ่นปี54สามารถย้อนกลับไปจนถึงรุ่นปี50 51ที่เขาเคยทำมาก็ได้ แบบที่
คือเสกตู้มเดียวนี่แบบ
ย้อนกลับหมด
ไปเวอร์ไวเลย
ไปกลับหมดก็คืออธิษฐานรวมไปเลยเพราะว่าเวลาเราเสกเราวางกระแสพลังงานของเราไว้ในรูปลักษณ์นั้นแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเราอธิษฐานให้เทวดาท่านดูแลเนี่ยเราก็ต้องฝากกระแสท่านไว้แล้วก็ถึงเวลาเราก็บอกว่าเมื่อใดก็ตามที่ข้าพเจ้าเสกพระใดๆก็ตามขอเทพพรหมมาอนุโมทนา
ครับ
และขอกระแสนั้นจงกลับมาสู่วัตถุมงคลทั้งหมดที่ข้าพเจ้าเคยทำ อย่างเงี้ยก็จะสามารถทำได้เหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างสายหลวงปู่ดู่อย่างเงี้ยก็จะทำได้เพราะว่าท่านวางกระแสไว้แบบนี้เพราะฉะนั้นอย่างที่คนชอบมาถามว่าใช้หลวงปู่รุ่นไหนดีดีทุกรุ่น
ครับ
ไม่จำเป็นว่าต้องรุ่นปี32เป็นรุ่นเปิดโลกเพราะว่าตอนที่ท่านอธิษฐานเปิดโลกปี32มันย้อนกลับไปทุกรุ่นเลย
ครับ แล้วมันย้อนไปในเหรียญพวกที่ไม่ได้ผ่านพิธีอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่
เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มี
มันจะศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าครับหรือว่า
แต่มันต้องย้อนไปใน
เหรียญค้างสต็อก
แต่ถ้าเป็นเหรียญที่แบบไม่ได้เคยมาเกี่ยวข้องไม่ได้มันอาจจะย้อนกลับไปไม่ได้ขนาดนั้น
แต่มีรูปพระ
อาจจะย้อนได้เฉพาะเหรียญที่มีความเกี่ยวข้องที่ท่านเคยเสกมาแล้วที่ท่านเคยผ่านการอธิษฐานมาแล้วแล้วย้อนกลับไปเพิ่มอย่างเงี้ยได้ หรือไม่ก็ต้องบอกท่านก่อนมันมีบางกรณีเหมือนกันที่แบบว่าสมมติเหรียญทำมาไม่ทันแล้วหลวงพ่อบอกว่าไม่เป็นไรเสกพร้อมกันเลย ถ้าท่านรู้แบบนี้ท่านอธิษฐานได้ว่าเมื่อใดก็ตามที่มีรูปลักษณ์ของข้าพเจ้า ในรุ่นรูปแบบนี้แบบนี้ขอวิชาจงไปทั้งหมด
ครับ
อย่างเงี้ยก็ทำได้ถ้าท่านทำเป็นพลังงานจิตท่านถึงท่านทำได้เหมือนกัน
แล้วส่วนใหญ่เขาทำกันแบบนี้ป่ะฮะ หรือว่านี่คือส่วนน้อยที่ย้อนหลังได้
ก็ โอ้ต้องรู้เรื่องของกระแสพลังงานเรื่องอะไรส่วนใหญ่จะเป็นสายโพธิสัตว์จะทำพวกนี้ชำนาญกว่าเพราะโพธิสัตว์เขาจะเก่งในเรื่องของการอธิษฐานวางรูปลักษณ์ตัวเอง
ครับ
ถ้าเป็นสายโพธิสัตว์เนี่ยจะทำพวกนี้ได้เยอะแต่ถ้าเป็นสายวิชาทั่วๆไป มันจะไม่ค่อยรู้เทคนิคการอธิษฐาน ว่ามันมีวิธีอธิษฐานพลิกแพลงได้หลายแบบแบบอยู่ในบ้านเราเอาพระมากำสวดทีเดียวสามารถให้พลังงานทั้งหมดไปที่พระทุกองค์ได้ในบ้านโดยที่เราไม่ต้องไปหยิบมาอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้
พวกพลังงานนี่จะหายไปไหมครับ เหมือนถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่ก็ สมมุติว่าของใหม่เอาง่ายๆของใหม่เนี่ยเวลาตอนแรกอาจจะมีกลิ่นของความใหม่ พอใช้ไปนานๆจะเริ่มจางอันเนี้ยของพระเครื่องเนี่ยมีเหมือนกันไหมครับว่า เริ่มต้นมาจากวัดปลุกเสกศักดิ์สิทธิ์โอ้ยวูบวาบเลยแล้วพอใช้ไปนานๆ10กว่าปี20กว่าปีไปลอดใต้ถุนนู่นนี่นั่นพลังหายไปหรือว่าไม่เกี่ยวเลยครับ
อยู่ที่คนเสกถ้าคนเสกใช้กำลังตัวเองแล้วยังไม่ได้เป็นอริยบุคคลมีโอกาสเสื่อม
อืม
มีโอกาสเสื่อมสมมติว่าคนนั้นเกิดไป อาบัติปาราชิกขึ้นมาหรือไปผิดศีลผิดธรรมหรือว่ากำลังฌานเขาเสื่อมแล้วเขาใช้พลังงานตัวเองเสกอันนี้เสื่อมทันที
อืม
แต่ถ้าเกิดเวลาเขาเสกเขาน้อมบารมีพระมาเนี่ยไม่มีเสื่อมเพราะพระพุทธเจ้าไม่เสื่อมแล้ว
ก็คือ ไม่มีเสื่อมไม่ต้องกังวลไม่ต้องว่า
ใช่เพียงแต่ว่า พวกท่านเหล่านี้ท่านจะฉลาดในการอธิษฐานคือแม้ว่ามันจะไม่มีเสื่อมแต่ท่านก็จะอธิษฐานไว้เพราะไม่งั้นบางทีสมมุติว่ามันผ่านยุคเราไปเยอะแล้วอ่ะในอนาคตอีกเป็นพันปีเนี่ยคนไม่รู้จักพระศาสนาแล้วอ่ะเกิดมันไปตกอยู่ตามพื้นตามอะไรคนไม่เห็นแล้วเอามาเหยียบมาย่ำมาขว้างเล่นเขาจะเป็นบาป
ครับ
ท่านก็อาจจะอธิษฐานแค่ว่า
อืม
ให้ยังไม่เสื่อมตราบที่มันยังไม่สลายกลายเป็นน้ำหมดไปหรือว่าให้อยู่ แค่ในช่วงที่มีพระศาสนาหรือว่าอะไรประมาณนี้
ครับ
เพื่อไม่ให้มันเลยความเป็นจริงเกินไป
อืม
เอาแค่เฉพาะในช่วงที่ใช้ประโยชน์ได้อะไรประมาณนี้
ถ้างั้นตามที่สรุปก็คือเนื้อตะกั่วหรือเนื้อบางเนื้อเนี่ย มีการ เสกเนี่ยค่อนยากง่ายเนี่ยก็ต่างกันจริงๆเพียงแต่ว่าถ้าพระอาจารย์เก่งๆเนี่ยไม่จริงๆไม่ได้มีปัญหาเรื่องความศักดิ์สิทธิ์
ท่าน ใช่
ใช่ไหม
ต่างกันเป็นเปอร์เซ็นต์แค่นิดหน่อยอ่ะ แทบไม่มีผลสำหรับคนที่ทำเป็น
ความรู้สึกก็คือมันมีต่างกันที่เนื้อจริงๆแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับพุทธคุณ
มีผลบ้าง ใช่
เสกได้เหมือนกัน
ใช่
อืมครับก็คือไม่ได้ต่างกันนั่นแหละ เวลาของจริงที่จะใช้รุ่นไหนก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ไม่ได้ต่างกัน ขอให้เป็นรุ่นที่เราสบายใจที่จะระลึกถึงเพราะคนใช้ครึ่งหนึ่งคนเสกครึ่งหนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นบางคนแบบว่าทำไมบางคนใช้เนื้อเงินเนื้ออะไรรู้สึกว่าใช้ได้ดีคือบางครั้งเห็นว่าเงินหรือทองคำมันมีค่าเราใช้ด้วยความรู้สึกว่าโอ้โหฉันอุตส่าห์เก็บเงินบูชามาตั้งแพงคือจิตมันมีความสบายใจมันชอบมันศรัทธาเงี้ยมันก็ดึงพลังงานมาได้ดีขึ้นก็มี
อืม
เพราะฉะนั้นคืออยู่ที่ว่า
แล้วถ้าส่
ไหนก็ได้
วนตัวอาจารย์รอบทิศ จะชอบเนื้อไหนเป็นพิเศษครับสมมุติว่าความรู้สึกของตัวเองถ้าให้เลือกใช้เนื้อหนึ่ง
ก็จริงๆ จริงๆก็คงต้องเป็นเนื้อโลหะเพราะว่าผงด้วยความที่เราเป็นคนซุ่มซ่ามไงบางทีก็เผลอทำตกทำแตกได้
อืม ครับ
ถ้าเป็นเนื้อโลหะ คือถ้าจริงๆถ้ามันมีทองคำมันก็ต้องดีสุดอยู่แล้วล่ะเพราะมันมีมูลค่าในตัว
อ๋อทองคำก็คือจริงๆก็คือ
มันมีมูลค่าในตัวเองด้วยไงแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ไม่มีทุนทรัพย์อ่ะ
ดี อ๋อ
เนื้อทองแดงอะไรก็โอเคใช้ได้หรือถ้าเล่นเนื้อนวะไปเลยก็ยิ่งดีเพราะเนื้อนวะมันมีสูตรความศักดิ์สิทธิ์ในการลงแผ่นอะไรต่างๆในตัวแล้วมันก็สวยด้วยเนื้อมันกลับดำส่องดูได้อะไรเงี้ย
ครับ ก็คือไปเน้นเรื่องถ้าคือศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันจะกลายเป็นว่าถ้าเลือกก็เลือกเป็นรุ่นที่เนื้อมีความพิเศษหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ ได้เลยครับวันนี้ก็ถือว่าให้ความรู้จากที่ทางบ้านถามมาเยอะเราก็ช่วยไขข้อสงสัยนะครับส่วนใครที่มีคำถามอะไรแบบนี้ก็ส่งมาเรื่อยๆในข้อความเพจ GHOST GURU ได้นะครับ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเพิ่งมาเจอ รู้สึกประทับใจเอ๊ะมีการคุยกันถูกจริตอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถลงไปดูในYouTube เก่าๆของเราได้นะครับมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเป็น100กว่าคลิปนะครับสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ